ทุกวันหนูจะพาเขาไปนอนน้ำที่สระ เวลาอยู่ในน้ำเขาก็จะพลิกตัวมุดน้ำควายขาดน้ำไม่ได้เพราะว่าเขาจะเหนื่อยแล้วเขาก็จะร้อนค่ะ
เคยเห็นควายนอนจมปลักหรือแช่น้ำเป็นเวลานานๆใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่าพวกเขาขี้เกียจนะ แต่เป็นเพราะว่าควายมีต่อมเหงื่อน้อยมาก จึงไม่สามารถระบายความร้อนด้วยเหงื่อแบบเราได้ เมื่ออยู่กลางแดดนานๆ ผิวหนังที่มีสีเข้มยังดูดซับความร้อนได้ดีอีกต่างหาก พวกเขาจึงต้องหาวิธีระบายความร้อนแบบเร่งด่วนด้วยการแช่น้ำซึ่งวิธีนี้เองจะสามารถถ่ายเทความร้อนจากร่างกายไปสู่น้ำได้อย่างรวดเร็ว ช่วยลดอุณหภูมิและยังสร้างสมดุลให้กับร่างกาย แถมโคลนที่ติดตามตัวขึ้นมาเนี่ยยังเป็นฟิลเตอร์กันแดดกันแมลง และยังช่วยป้องกันการระเหยของน้ำจากผิวหนังทำให้ร่างกายเย็นได้นานกว่า การแช่น้ำและปลักโคลนจึงเป็นเหมือนแอร์ธรรมชาติที่ช่วยให้ควายเย็นฉ่ำสบายตัวตลอดเลยครับ